Life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met one oh seven F M. For life and music. Number one international hit music station.
This is Met one oh seven F M.
Met.
Met
Met in Focus.
ตอนนี้นะคะต้อนรับเมสเตอร์ทั้งใครที่ชมอยู่นะคะผ่านทางไลฟ์ของเราแล้วก็ฟังอยู่ทาง <coughs> ในช่วงของ On Air ด้วยนะคะวันนี้ MET in Focus ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะในหัวข้อเบาหวานซ่อนอยู่ในตัวคุณหรือไม่วิธีรับมือและป้องกันเบาหวานก่อนจะสายนะคะกับแพทย์หญิงวิภาวีปณมณฑานะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคต่อมไร้ท่อโรงพยาบาลธนบุรีนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยใครมีคำถามนะคะสามารถถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอสบายดีไหมคะ
ดีมากๆค่ะวันนี้คุณคาร่าค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวจะคุยกับคุณหมอนะคะเกี่ยวกับโรคเบาหวานกันนะคะเพราะว่าโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่เอาจริงๆมันใกล้ตัวแล้วมันก็อันตรายมากใครเป็นแล้วมันก็สามารถมีภาวะแทรกซ้อนอะไรได้เยอะแยะนะคะวันนี้ก็อยากให้คุณหมอเดี๋ยวจะมาแนะนำด้วยว่าเราจะทำยังไงให้ห่างไกลเบาหวานนะคะแต่ก่อนอื่นเลยอยากถามคุณหมอก่อนว่าเบาหวานคืออะไรคะคุณหมอ
ค่ะก็สำหรับโรคเบาหวานนะคะจะเป็นโรคที่เราได้ยินชื่อกันมาบ่อยมากๆอาจจะคนที่ทำงานพี่ที่ทำงานหรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราเป็นนะคะเพราะว่าโรคนี้เนี่ยจริงๆแล้วเจอกันได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ในสมัยก่อนค่ะเขาจะเรียกว่าเบาหวานเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคนเขาจะเรียกว่าถ่ายเบาคือถ่ายปัสสาวะถ่ายหนักคือถ่ายอุจจาระนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอถ่ายเบาปริมาณมากๆแล้วมีมดมีแมลงแมลงมาตอมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเป็นโรคที่เบาเนี่ยมันหวาน นะคะแต่
อ๋อ
ตั้งต้นเนี่ยมันไม่ใช่ตั้งต้นเรียกว่าปัสสาวะของเรารสชาติหวานตั้งต้นของก็คือในเลือดเรานี่แหละค่ะที่น้ำตาลปริมาณสูงมากๆจนล้นไปถึงปัสสาวะเลยแต่ในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีเครื่องมือที่จะมาตรวจวัดกันก็เลยไปเจอตอนระยะท้ายๆแล้วค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่ะตั้งต้นเนี่ยมันเกิดจากน้ำตาลในเลือดที่สูงมากๆค่ะ
อ๋อโอเคโอ้มีที่มาที่ไปไม่เคยไม่เคยทราบมาก่อนเลย story มันเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> คุณหมอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโรคเบาหวานเนี่ยอย่างที่คุณหมอบอกแหละว่ามันมันก็ใกล้ตัวมากๆเลยทีนี้เนี่ยคลาอยากทราบนิดนึงนะคะว่าจริงๆมันเป็นโรคที่ทำไมเราต้องระมัดระวังมากๆเลยค่ะคุณหมอ
ก็ของเรานะคะถ้าพูดถึงว่าน้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยออกว่ามันจะเกิดเหตุอะไรยังไงนะคะแต่ถ้าเรานึกสภาพหลอดเลือดของเรานะคะนึกสภาพเหมือนเป็นท่อประปาอันนึงแล้วน้ำข้างในท่อประปาตัวนั้นเนี่ยน้ำตาลมันสูงมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้หลอดเลือดเราเนี่ยค่อยๆถูกทำลายไปมีการสภาพของหลอดเลือดเนี่ยมันถูกกัดกร่อนง่ายขึ้นกว่าเดิมทำให้เกิดหลอดเลือดเสื่อมนั่นเองนะคะแล้วหลอดเลือดเราเนี่ยก็จะอยู่ตามตาอยู่ตามไตอยู่ตามสมองอยู่ตามหัวใจถ้าหลอดเลือดมันเสื่อมเนี่ยก็จะเกิดโรคของสมองโรคหลอดเลือดหัวใจตามมาได้ค่ะอันนี้ก็คือเป็นต้นเหตุว่าทำไมเราถึงต้องดูแลโรคเบาหวานของเราให้ดีนะคะ
อ๋อคือมันไม่ใช่แบบว่ากินของหวานเยอะเป็นเบาหวานอย่างนี้ มันคือเกี่ยวไหมคุณหมอ
อ่าเรียกว่าเกี่ยวส่วนหนึ่งนะคะ
อ่า
ปัจจัยอีกหลายส่วนที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดโรคเบาหวานได้นะคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันมามีปัจจัยอะไรบ้างคะคุณหมอที่แบบเกิดโรคเบาหวาน
ก็ หลายอย่างมากนะคะ อันนึงก็คืออาหารการกินนี่แหละค่ะ เป็นส่วนที่เขาแซวกันมาตลอดว่ากินหวานเยอะๆระวังจะเป็นเบาหวาน
ใช
น้ำ
่
เยอะๆระวังจะเป็นเบาหวาน อันนี้เกิดได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราดันมีพันธุกรรมเป็นกันทั้งบ้านเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเป็นหมด
ค่ะ
อาจจะมีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่น แต่นั่นก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทุกคนในบ้านเราเป็นแล้วเราจะเป็นนะคะ ก็จะมีปัจจัยทางพันธุกรรมส่วนหนึ่ง แล้วก็ปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมอีกส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้เกิดโรคเบาหวาน
อ่า
ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่พันธุกรรมเป็นกันหมดบ้านเลย
ค่ะ
กับสิ่งแวดล้อมที่แบบน้ำหนักตัวก็ดูค่อนข้างเยอะหน่อยๆ
ค่ะ
หรือมีเรื่องโรคความดันโลหิตสูง ดันมีไขมันสูงอยู่เดิม หรือผู้หญิงบางคนนะคะที่มีโรคเกี่ยวกับถุงน้ำรังไข่
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็คือจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดเบาหวานได้ง่ายขึ้นมากๆค่ะ
อ่าคุณหมอคะเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าสภาพแวดล้อมคุณหมอหมายถึงว่ายังไงเหรอคะสภาพแวดล้อม
ค่ะ สิ่งแวดล้อมก็คือเรื่องของอาหารการกินนี่แหละ
อ๋อค่ะ
รวมถึงพฤติกรรมสุขภาพต่างๆ การออกกำลังกายนะคะ physical activity หรือกิจกรรมประจำวัน เราเป็นคนเคลื่อนไหวตัวเยอะหรือเปล่า หรือไลฟ์สไตล์เราเป็นคนที่นั่งอยู่เฉยๆเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ขยับตัว กลุ่มนี้เนี่ยกล้ามเนื้อเราก็จะใช้พลังงานน้อยหน่อย อาหารที่เรากินเข้าไปเราก็จะได้ใช้น้อยกว่าคนที่เขาขยับตัวกันบ่อยๆค่ะ
อืมคุณหมอคะโรคเบาหวานเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเกิดขึ้นเฉพาะคนมีอายุไหมคะคุณหมอเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นว่าคนแบบพอเริ่มมีอายุอะไรเงี้ยก็จะมีโรคเบาหวานเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆเอ่อคนที่อายุแบบยังไม่ได้อายุเยอะอย่างเงี้ยค่ะมีสิทธิ์เจอได้เร็วไหมคะคุณหมอ
เบาหวานเนี่ยจริงๆเป็นโรคของคนทุกอายุเลยนะคะ เบาหวานเนี่ยมีหลายประเภทค่ะ มีทั้งประเภทที่จู่ๆเกิดมาก็เป็นเลยก็มีเหมือนกันเป็นกันตั้งแต่เด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะมีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเพิ่งจะมาค่อยๆเจอตอนโต แล้วก็อาจจะเป็นมากขึ้นมากขึ้นเวลาเราอายุมากขึ้นเข้าไปด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเราขึ้นกับว่าเป็นเบาหวานประเภทไหน
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงของเรามีมากมีน้อยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นทุกอายุเป็นได้หมดค่ะ
อ่าทุกอายุเป็นได้หมดเลยคุณหมอคะ ภาวะเบาหวานกับเอ่อที่เขาบอกว่าเวลาผู้หญิงตั้งท้องอะค่ะ จะเสี่ยงเป็นเบาหวานช่วงเวลานั้นน่ะคือถ้าสมมติเราเป็นเบาหวานขึ้นมามันจะอยู่กับเราไปตลอดหรือว่ามันเป็นแค่ช่วงที่มันเป็น
ค่ะ
pregnancy คะคุณหมอ
ค่ะ มีได้ทุกแบบเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เวลาผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ คุณหมอสูติเขาก็จะมีการคัดกรองน้ำตาลในเลือดกันเสมอนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาผู้หญิงตั้งครรภ์เนี่ยเรามีการสร้างโรคเรามีลูกน้อยของเรา กลุ่มนี้เนี่ยจะมีภาวะดื้อต่ออินซูลินนิดๆ ก็เลยทำให้อินซูลินในร่างกายเรามันอาจจะออกฤทธิ์ไม่ค่อยดีเท่าสมัยก่อนท้องค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าคนที่ตั้งครรภ์แล้วมีภาวะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่เดิม
อืม
จะต้องมีการกรอง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า ตอนช่วงตั้งครรภ์เราควบคุมอาหารได้ดีหรือบางคนจำเป็นต้องใช้ยาเราใช้ยาเราควบคุมได้ดี
ค่ะ
หลังจากคลอดเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาดูอีกว่าเรายังเป็นอีกหรือเปล่าหรือตรงนั้นหายไปแล้วในช่วงตั้งครรภ์ตั้งครรภ์จบหายจบ
ค่ะ
หรือหลังจากนั้นมีต่อก็จะมีการนัดมาคัดกรองดูเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะ
อ๋อโอเคก็คือจะเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะเอ่อคุณหมอคะอย่างนี้เนี่ยเราจะทราบได้ยังไงคะเพราะจริงๆคุณหมอบอกว่าเอ่อเป็นได้ตั้งแต่เด็กก็มีอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงคะแบบเอ่อว่าเนี่ยลูกเราเด็กๆเนี่ยกำลังเป็นเบาหวานค่ะคุณหมอ
ค่ะ ก็สำหรับเด็กๆนะคะ
ค่ะ
จะเป็นเบาหวานเนี่ยปัจจัยเสี่ยงต้องเยอะนิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าพันธุกรรมนะคะ ทุกคนเป็นหมดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเป็น และตัวน้องเนี่ยดัชนีมวลกายค่อนข้างเยอะ เป็นเด็กน้ำหนักเยอะมาโดยตลอดนะคะ
ค่ะ
เราแนะนำคัดกรองเบาหวานนะคะ
ค่ะ
ได้ตั้งแต่สิบขวบขึ้นไปก็สามารถคัดกรองได้นะคะ หรือบางคนก็ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงอะไรค่ะเป็นเบาหวานที่จู่ๆก็เป็นก็คือเบาหวานชนิดที่หนึ่ง นั่นก็คือตับอ่อนเขามีการทำงานผิดปกติในเด็ก กลุ่มนี้เนี่ยอาจจะมีอาการที่ผิดแปลกไปจากเดิมนะคะ
ค่ะ
เช่นปัสสาวะบ่อยมาก หิวน้ำตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็จู่ๆน้ำหนักลดโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
อาการเหล่านี้เนี่ยจริงๆคือเป็นอาการของเบาหวาน ถ้าเกิดว่ามีอาการเหล่านี้เนี่ยแนะนำให้มาคัดกรองเบาหวานได้เลยนะคะ
อันนี้คือในของเด็กปะคะหรือว่าก็คือเหมือนกันกับผู้ใหญ่
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้คืออาการของเบาหวานที่เป็นมาระดับหนึ่งนะคะ
อาโอเคดังนั้นแล้วเราก็จะต้องมอนิเตอร์ตัวเองด้วยแล้วก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าถ้ามีคนในครอบครัวมีการเป็นเบาหวานแบบสมมุติเป็นกันทุกคนเลยเราอาจจะไม่เป็นก็ได้ถูกไหมคะคุณหมอ
ใช่แล้วค่ะ อาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้ เราก็ยังไม่รู้สถานะของเราเองนอกจากการที่มาตรวจเจอนะคะ
อา
โดยทั่วไปแนะนำให้มาตรวจคัดกรองสุขภาพประจำปีกันอย่างน้อยปีละหนอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าเบาหวานตอนใหม่ๆมันไม่ใช่โรคที่มีอาการค่ะ
ค่ะ
กว่าจะมีอาการคือมันจะต้องสูงมาระดับหนึ่ง ดังนั้นถ้าเกิดเรามาตรวจเราเจอว่าอาสูงนิดๆ
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นจะเป็นเบาหวานเนี่ย หมอก็จะแนะนำให้มีการปรับไลฟ์สไตล์แล้วก็มาติดตามกันอยู่สม่ำเสมอค่ะ
คุณหมอคะมีคำถามจากทางไลฟ์นะคะเอ่อผู้ใหญ่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ถ้าอ้วนท้วมเป็นความดันแต่ไม่ได้เป็นคนทานหวาน แบบนี้มีสิทธิ์เป็นไหมคะ
มีสิทธิ์เช่นกันค่ะ เพราะว่าโดยโดยทั่วไปนะคะ ประชากรไทยเราแนะนำคัดกรองเบาหวานสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ที่ไม่ได้มี
ค่ะ
อะไรเลยแต่อายุสามสิบห้าขึ้นไป แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีน้ำหนักตัวเกิน
ค่ะ
มีโรคอื่นๆที่เป็นเพื่อนกับเบาหวานด้วย ก็คือพวกโรคความดันไขมัน
อ
ตรงนี้เนี่ยความเสี่ยงเบาหวานก็จะเยอะขึ้นนะคะ
ืม
ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะแนะนำคัดกรองอย่างอย่างน้อยที่สุดนะคะ พร้อมคัดกรองสุขภาพประจำปีปีละครั้งนะคะหรือถ้าเกิดว่าตรวจแล้วมันเจอความผิดปกตินิดๆแต่ยังไม่ทันจะสูงเหมือนเป็นเบาหวานเราอาจจะต้องตามกันถี่ขึ้นนะคะ
มีอีกเอ่อเอ่อไม่ได้เป็นคำถามแต่ว่าเอ่อมีคอมเมนต์นะคะบอกว่าอยากจะทราบข้อระวังนะคะในเรื่องเบาหวานแฝงด้วยค่ะคุณหมอ
ค่ะ เบาหวานแฝงเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มที่เหมือนกับยังไม่ได้มีอาการยังไม่ได้มีโรคเบาหวานที่ชัดเจนแต่ดูเหมือนมันจะขึ้นหน่อยๆที่คนเขาชอบเรียกกันนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าเป็นข้อดีก็เป็นข้อดีที่ว่าก็ยังไม่ถึงเข้าขั้นเกณฑ์เบาหวานแต่ว่าก็ดูเกือบๆดังนั้นถ้าเกิดว่าเราปรับไลฟ์สไตล์ดีๆคุมอาหารดีๆนะคะแล้วก็ลองมาติดตามดูเนี่ยบางทีลงเองได้โดยโดยไม่ต้องใช้ยาอะไรเลยนะคะ
ค่ะ อาค่ะ
แต่กลุ่มนี้ก็จะว่าเป็นข้อเสียก็มีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราเผลออีกหน่อยนึงค่ะมันก็จะเข้าสู่เกณฑ์เบาหวานได้ง่ายกว่าคนอื่นเขา
อื
นะคะ
มค่ะ
ก็จะว่าดีก็ดีจะว่าเสี่ยงก็เสี่ยงเป็นจุดที่หัวเลี้ยวหัวต่อนะคะดังนั้นถ้าคุณดูแลตัวเองดีๆเนี่ยกลับเข้าสู่ความเป็นภาวะปกติได้นะคะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอคะคำถามมาชอบหวานจะเป็นเบาหวานไหมคะเหมือนตามชื่อเลย
ค่ะก็ตรงนี้ก็มีหลายปัจจัยค่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีความเสี่ยงสูงน้ำหนักตัวเกินมีโรคอื่นๆอยู่อันเนี้ยมีโอกาสค่ะ การกินหวานก็เป็นการเติมน้ำตาลน้ำตาลจากอาหารก็เข้าไปสู่กระแสเลือดของเราอีกถ้าเกิดอยู่ในกระแสเลือดแล้วพอดีร่างกายเรามันดึงน้ำตาลออกไปใช้ได้ไม่ค่อยดีค้างในกระแสเลือดนานก็เกิดเบาหวานได้นะคะแต่เราจะรู้ว่าเกิดไม่เกิดเนี่ยอันนี้ต้องคัดกรองเอานะคะจากการเจาะเลือดถึงจะทราบได้นะคะ
อืม ค่ะ อา อานะคะดังนั้นก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะมันก็ไม่ใช่เอ่อเรื่องว่าโอเคกินหวานเราจะต้องเป็นเสมอไปหรือว่ายังไงนะคะก็คืออย่างที่คุณหมอบอกแหละมันควบคู่กันไปหมดเลยเรื่องราวเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองเราด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ ค่ะคุณหมอคะท้ายนี้อยากจะให้คุณหมอแนะนำนะคะ Medster ที่อ่าอยากจะหันมาดูแลตัวเองหรือบางคนอาจจะเพิ่งไปตรวจเจอนิดนึงค่ะคุณหมอ
ก็สำหรับคนที่เอาเอากลุ่มที่ยังไม่ได้มีการตรวจเจอก่อนนะ
ค่ะ
ถ้ากลุ่มที่ไม่ได้มีการตรวจเจอเนี่ยหมอแนะนำควบคุมอาหารนะคะ
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์อยากให้มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอคงน้ำหนักตัวของเราให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะไม่น้ำหนักตัวเยอะจนเกินไปว่ากลุ่มนั้นก็จะมีความเสี่ยงของโรคที่ไม่ใช่แค่เบาหวานอย่างเดียวนะคะความเสี่ยงของไขมันความดันอะไรก็จะตามมาด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ตรวจแล้วเริ่มเจอเบาหวานใหม่ๆต้องขอบอกว่าพวกคุณเป็นบุคคลที่โชคดีมากๆค่ะที่เราตรวจเจอแล้ว
ค่ะ
เราก็จะมีการปรับไลฟ์สไตล์นะคะและถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องกินยาหมอแนะนำให้กินยาให้สม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
การที่เราคุมไลฟ์สไตล์ของเราได้ดีคุมอาหารลดปริมาณอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตปริมาณมากๆลงได้
ค่ะ
น้ำหนักตัวลดลงได้ดีตรงนี้ถ้าเบาหวานคุมได้นะคะชีวิตเราจะใช้ชีวิตใกล้เคียงคนปกติสุขทุกประการค่ะเราจะไม่มีอาการเหงื่อแตกใจสั่น
ค่ะ
เราจะไม่มีอาการแบบปัสสาวะบ่อยหรือหิวน้ำตลอดเวลา ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ปัจจัยเสี่ยงของพวกหลอดเลือดต่างๆของเราเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแล้วขอให้คุมให้ดีนะคะ
ค่ะคุณหมอคะเห็นว่าเดี๋ยววันที่สิบสี่พฤศจิกาที่จะถึงนี้เป็นวันเบาหวานโลกด้วยเหรอคะคุณหมอ
ค่ะ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีนะคะ
ค่ะ
ก็วันเบาหวานโลก สร้างมาก็เพื่อว่าตระหนักถึงความสำคัญของโรคเบาหวานนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ที่มีความเสี่ยงนะคะ หรือเป็นการคัดกรองตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีอยู่แล้ว ได้เริ่มคัดกรองเบาหวานกันนะคะ การที่เรารู้เร็วไม่ได้ใช่เรื่องที่น่าตกใจนะคะการที่เรารู้เร็วไม่ว่าอะไรค่ะทุกโรค
ค่ะ
เราจะได้ระมัดระวังตัวเองได้เร็วกว่าคนอื่นเขานะคะ แล้วก็เป็นการที่ช่วยป้องกันสุขภาพในอนาคตในระยะยาวด้วยนะคะ
ทีนี้เนี่ยถ้าเมสเตอร์อยากจะไปตรวจสุขภาพนะคะที่โรงพยาบาลธนบุรีเนี่ยคุณหมอเราจะต้องมีการจองก่อนล่วงหน้าไหมคะคุณหมอหรือว่าสามารถ walk in ไปได้เลย
ค่ะ ก็ของโรงพยาบาลธนบุรีมีเปิดให้ตรวจสุขภาพทุกวันนะคะ วันหยุดราชการมีหมดนะคะ ถ้าแนะนำจะตรวจคัดกรองของโรคประจำตัวต่างๆ ที่มีเกี่ยวข้องกับน้ำตาลหรือไขมันนะคะ
ค่ะ
ขอแนะนำงดอาหารมาก่อนนะคะอย่างน้อยประมาณสองชั่วโมงเพื่อที่จะได้รู้ว่าช่วงที่เราท้องว่างๆไม่ได้เพิ่งกินอาหารมาใหม่ๆ
อืมค่ะ
น้ำตาลในร่างกายของเราเนี่ยพื้นฐานแล้วเนี่ยของเขาเท่าไหร่นะคะ รวมถึงไขมันค่าตับค่าไตต่างๆ สามารถตรวจพร้อมกันได้หมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวอะไรอยู่เดิม แจ้งคุณพยาบาลก่อนล่วงหน้าได้นะคะ
ค่ะ
คุณหมอที่ดูเรื่องแผนกตรวจสุขภาพ รวมถึงคุณหมอเฉพาะทางทุกคนที่ดูเรื่องการตรวจสุขภาพเนี่ยจะได้ช่วยประเมินโรคอื่นๆให้ด้วยนะคะ
โอเควันนี้ขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะมามอบความรู้แล้วก็วิธีการป้องกันนะคะเราให้ห่างไกลโรคเบาหวานด้วยเช่นกันนะคะ
ยินดีมากๆค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็ต้องบอกเมสเตอร์เลยว่าเราต้องขอขอบคุณนะคะแพทย์หญิงวิภาวีปณมณฑาด้วยนะคะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคต่อมไร้ท่อโรงพยาบาลธนบุรีนะคะและอย่างที่คุณหมอได้บอกไว้นะคะสิบสี่พฤศจิกายนของทุกๆปีเนี่ยเป็นวันเบาหวานของโลกนะคะก็อย่างที่คุณหมอได้กล่าวไว้เลยนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาคัดกรองสุขภาพกันนะคะเพื่อป้องกันโรคเบาหวานนะคะเพราะว่าอยากจะเห็นคนไทยเนี่ยสุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ยังไงติดต่อไปได้เลยนะคะโรงพยาบาลธนบุรีนั่นเองนะคะใครที่อยากจะไปตรวจนะคะสามารถโทรได้นะคะศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะคะย้ำนะคะศูนย์ สอง สี่ แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ต่อสองศูนย์ศูนย์ห้าถึงสองศูนย์ศูนย์เจ็ดนั่นเองนะคะหรือว่าแอดไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แอทธนบุรี Hospital นั่นเองค่ะวันนี้นะคะสำหรับใครที่อาจจะพลาดการไลฟ์ในช่วงตอนแรกเดี๋ยวสามารถดูย้อนหลังกันได้เลยนะคะและครั้งหน้าค่ะ MET in Focus ของเราจะมาโฟกัสเรื่องราวสุขภาพอะไรนะคะติดตามได้เลยนะคะทุกๆวันจันทร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
Met in Focus.